สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามีประเด็นร้อนจากกัมพูชาที่คนทั้งภูมิภาคกำลังจับตามองครับ เมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมา กัมพูชาได้ฤกษ์เปิดตัวท่าอากาศยานนานาชาติเตโช หรือ KTI อย่างเป็นทางการที่จังหวัดกันดาล สนามบินใหม่นี้ใหญ่โตสุดๆ รันเวย์ยาวถึง 4,000 เมตร 3 เส้น รองรับเครื่องบินยักษ์อย่าง Airbus A380 ได้สบาย และคาดว่าจะรองรับผู้โดยสารได้กว่า 13 ล้านคนต่อปี ถือเป็นโปรเจกต์ที่กัมพูชาภูมิใจมากครับ แต่เบื้องหลังนั้นไม่ธรรมดาเลย เพราะสนามบินนี้เกิดขึ้นจากเงินกู้ก้อนมหาศาลจากจีน และตามดีลที่ทำกันไว้ จีนจะได้สิทธิ์ควบคุมสนามบินนี้นานถึง 50 ปี ใช่ครับ ครึ่งศตวรรษเต็มๆ แม้บริษัท OCIC ของกัมพูชาจะถือหุ้น 51% แต่ฝั่งจีนถือ 49% และยังเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Belt and Road Initiative ของจีนอีกด้วย การลงทุนลักษณะนี้ชวนให้ตั้งคำถามว่า ใครกันแน่ที่กุมบังเหียนสนามบินนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือ การพึ่งพาจีนของกัมพูชาไม่ได้จบแค่สนามบิน เพราะจีนเข้ามามีบทบาทในหลายโครงการโครงสร้างพื้นฐาน เงินกู้ และบริหารระยะยาว ทำให้กัมพูชาต้องพึ่งพาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีจากจีนอย่างต่อเนื่อง การควบคุมระยะยาวและการลงทุนขนาดใหญ่แบบนี้ นอกจากจะสร้างความภูมิใจให้กัมพูชา ยังเป็นหมากสำคัญบนกระดานยุทธศาสตร์ของจีนในภูมิภาค เส้นทางการบิน การค้า และการลงทุนทั้งหมดถูกเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้ง นี่แหละครับ เรื่องร้อนๆ ที่กำลังทำให้ภูมิภาคจับตา สนามบินเตโชไม่ใช่แค่สนามบินธรรมดา แต่มันคือเครื่องมือสำคัญทางเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ที่ทุกคนต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด